สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศ งานตลาดน้ำ150ตำนานอร่อยณ อิมแพ็คเมืองทองธานีนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 14 กรกฎาคม 2567 ห9นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินเห็นป้ายติด ตามริมถนนนะครับ แถวแถวปากเกร็ดแอดก็สนใจนะครับ ก็เดิน ก็เลยเข้ามานะครับมาดู ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เพราะในเรื่องการกินนี่แอดมินไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ ก็เลย สนใจมากนะก็เข้ามาเดินดูงานรับชมงานแล้วก็พร้อมกับตัดคลิป ทำคลิปมาให้ FC และเพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ สนใจ ก็ตอนนี้งานมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 จนถึงวันที่ 14 นะครับที่ Impact นี่แหละนะครับห9ก็คืองานในฟอร์นี้นะครับมีถึง 4 งานเลยนะครับแอดมินแยก งานอาหารการกินนะฮะเรื่องตรงนี้เนี่ยเอามาอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นเรื่องของการแต่งงาน เป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็ให้อยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ในหมวดของอาหารการกินนี่เดินเดินชมเดินดู หรือว่าตั้งอกตั้งใจจะมากินเนี่ยก็มาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ เลยแยกออกมานะครับ ที่จริงนะมันมี 4 งานเลยนะครับใน ฟอร์นี้นะครับ ก็นี่อาหาร อร่อยๆทั้งนั้นนะครับ มี อาหารไทยอาหาร อีสานก็มีนะครับเนี่ยอร่อยอร่อยทั้งนั้นนะครับ มีชื่อนะครับ ที่จริงอาหารเหนือน่าสนใจแต่ว่าเห็นมี ที่แอดมินมาดูนะครับ ก็คือเหมือนว่าจะมีแนวพวกไส้อั่วหรือว่าแคบหมูอะไรต่างๆนี่ซึ่งแอด อยากกินอาหารเหนือแบบ หลากหลายนะครับ คือจะเป็นพวกลาบพวก อะไรพวกนั้นมากกว่านะครับ แต่ก็เลยเดินดูก่อนนะครับว่าจะ ซื้ออะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ครับมาเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศงานเนี่ยช่วงเปิดงานช่วงเช้าๆคนก็ ไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้เปิดงานแอดมินก็เดินเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้ก็คนก็ยังไม่ได้ พลุ่นพล่านเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นช่วงเที่ยงหรือว่าช่วง บ่ายๆเย็นๆเนี่ยอาจจะเป็น คนอาจจะมาเยอะเนี่ยบางบูธก็ยังไม่มี แม่ค้าเข้ามาวางขายเลยก็มีนะครับ ตรงนี้เนี่ยแอดมินก็เดิน กันมาเรื่อยๆนะครับ มาดูบรรยากาศว่ามีอาหารอะไรยังไงกันบ้าง ก็อาหารทั่วๆไปนี่แหละครับ เหมือนข้างนอกแหละ นะครับ แต่ว่าอาจจะ จัดเป็นที่เป็นทางนะครับ ก็เลยให้น่าสนใจนะครับ ก็มีเวทีด้วยนะครับ มีการแสดงก็จะมีเวลาบอกแต่แอดมินไม่ได้ มาดูตรงนั้นนะครับแอดมินมาดู เรื่อง อาหารอย่างเดียวนะครับ ในส่วนของอาหารการกินพวกนี้ก็เดินเลาะไปเลาะมาเลย หิวหิวก็สั่งนะครับของกินแล้วก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านด้วยนะครับครับ นี่แหละนะครับบรรยากาศ เริ่มมีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็ มีอาหารอร่อยนะครับ ก็ใคร ที่เป็นคอ นักช็อปนักชิมนี่ก็สามารถมานะครับ ดูได้เลยนะครับ มากินมาสั่งกลับบ้านอะไรประมาณนั้น ได้นะครับ เริ่มมากันแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 6 จน สิ้นสุดวันที่ 14 นะครับ โอเคนะครับสำหรับ แอดมินก็เดินมาถึงช่วงนี้นะครับ ก็ เห็นมีอาหารหลากหลายเหมือนกันนะครับคิดว่าน่าจะ สนใจหลายอย่างอยู่แต่แอดมินเล็งๆไว้อยู่ก็คือ ไก่ย่างแล้วก็น้ำผึ้งขมนะครับ เห็นไว้แล้วล่ะแต่ว่า ขอ เดินดูบรรยากาศอื่นๆกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขากลับเนี่ยถึงจะแวะ นะครับครับนี่ฮะ ก็มีเยอะนะครับอาหารอร่อยอร่อย ทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้แอดมิน ก็เดิน เข้ามา ข้างในบ้างนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็ เนี่ยตามภาพเลยนะครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ ช่วงนี้ บรรยายไม่ถูกเห็นแล้วหิวนะครับ ตรงนี้โอเคเนี่ยลูกชิ้นเนื้อโคขุนก็มีเนี่ยฮะไก่ย่างที่แอดมินมองไว้ แต่ว่าตอนนี้เดินผ่านไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาซื้อช่วงขากลับนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้ ถึงตรงไหนอ๋อตรงนี้ส้มตำอันนี้ดารานะครับ ตรงนี้ส้มตำแม่น้อยโพงาม ตรงนี้เขาก็มีคนมาซื้อกันเยอะเลยนะครับ ตรงนี้แน่นตลอดนะตามคิวเนี่ยฮะ อันนี้สนใจจะสนับสนุนเนี่ยดารา ตลกนะครับ ตรงนี้ก็มาได้เลยนะครับเนี่ยใจดีด้วยนะครับ โอเคครับแอดมินขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะติดตามและรับชมกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ